กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ แล้วก็ที่ผ่านทางไปผ่านทางมาทางช่องของพี่บะพาแคมป์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่บะพาแว้นของเรานะครับ เป็นทริปใหญ่นะครับในชีวิตเลยที่จะขับเจ้าขุนทองของเราคันนี้นะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงราย โดยทริปนี้เราจะไปกันทั้งหมด 9 วันนะฮะก็คือจะไปเชียงรายก่อนนะครับ ไปบ้านแฟนไปพักบ้านแฟนก่อน แล้วก็เดินทางต่อไปม่อนเงาะที่เชียงใหม่ แล้วก็ ไปปางอุ๋งนะครับพระรักไทย แล้วก็ตัวเมืองแม่ฮ่องสอน แล้วก็วนทางเข้าทางทุ่งดอกบัวตองนะครับ ไม่รู้ว่าจะล่วงไปหมดหรือยัง แล้วก็ไปนอนแถว ทางอินทนนท์1คืน แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านนะครับทริปนี้ใช้เวลาทั้งหมด 9 วันนะฮะ ตื่นเต้นมากครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย เราก็อยากรู้อยากพิชิตใจตัวเองด้วยนะฮะก็ลองดูนี่ก็ได้มาจากน้อง ที่รู้จักกันนะน้องไนท์ครับให้มายืมเลย แล้วเนี่ยผมซื้อเชือกมาสั้นดันมันซื้อมาเส้นเดียวนะฮะก็เลยต้องไปซื้อเส้นที่เป็นไอ้นี่มาเส้นตลาดอันละ10-20 บาทนะฮะแล้วก็มัด ไปข้างในก็เสื้อผ้าฮะแล้วก็เต็นท์ อุปกรณ์นอนอะไรเงี้ยฮะโอเคครับถ้ายังไงเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผมกับทริป 724 กิโลนนทบุรีเชียงรายครับผม
โอเคครับผมออกจากบ้านแล้วเรามาแวะเติมน้ำมันไปแล้วนะครับ เริ่ม 13 ลิตร 380 บาท ตอนนี้ตี 4พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเริ่มจาก ปั๊มน้ำมันนนท์เราบ้านเรานี่แหละ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเราจะ ว่ากันอีกที ไป let's go โอเค รถค่อนข้างเยอะ โอเคครับผม เริ่มของจริงแล้วเป็นการขับรถ ไป ต่างจังหวัดออกนอกพื้นที่ครั้งแรกด้วยนะครับก็ออกทริปเลย เราก็เข้าศูนย์เช็คระยะมาแล้วเรียบร้อยตรวจสอบเช็คระยะเดินทางไกลมาแล้วเรียบร้อยเนาะไปเรื่อยๆนะครับเราไม่รีบแล้วก็ อุปกรณ์ safety ทุกอย่างพร้อมมากตอนนี้ถุงมือเสื้อกาดกัดเข่า นะฮะตาม GPS มุ่งหน้าสู่จังหวัดอยุธยาแล้วก็เข้าทางสิงห์บุรี อ่างทองชัยนาทนะครับเข้านครสวรรค์นะครับวิ่งเส้นนี้ยาวเส้น32ยาวจนถึงนครสวรรค์เลยนะครับตอนนี้เราอยู่เส้น บางปะอินตี 4พอดีโอเคยังไงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูทางกันเรื่อยๆละกันนะครับสัก100 โลพัก100 โลพักนะครับเพราะว่า แม่บ้านมาด้วยเดี๋ยวเราจะได้ไม่เหนื่อยมากเกินไปนะคลิปนี้ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็ ขอบคุณมากครับผมอากาศตอนนี้ก็ยังไม่เย็นมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบ ขึ้นไปทางเหนือๆหน่อยน่าจะดีมากเลยไม่เห็นไฟต่ำเลยไฟต่ำอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะยอดดอยเลยทีนี้ โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะหลุดเส้นบางปะอินแล้วเนาะอีก2 กิโลเนาะตี 4:30โอเคครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเส้นบางปะอินนี้ นี่ครับโอเคเส้นอยุธยาบางปะอินครับตามป้ายเลย โอเคครับผมมุ่งหน้าสู่นครสวรรค์กันเลยเดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้น่าจะยิงยาว ยาวๆเลยครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ได้ออกต่างจังหวัดแล้ว <laughs> ทุกทีเอารถเอาพี่บะไปนะครับแต่คราวนี้เราลองดูครับว่าการพิชิตใจตัวเอง เป็นเรื่องที่ผมอยากจะลองทำมานานละโอเคแล้ว เจอกันอีกทีครับ 6:30กว่าแล้วเนาะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางต่อพอดีแวะ ปั๊มเข้าห้องน้ำห้องท่าอีกสักรอบหนึ่งนะฮะใส่ถุงมืออีกชั้นหนึ่งก่อนหนาวมาก เมียเป็นไงบ้าง ตอนนี้เป็นไงบ้าง โอเคโอเคแบบอ่อยๆนะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะ งอดูสภาพเมีย เขียวทั้งตัว ยันหมวกกันน็อก แหมโอเคฮะ อ้วนขึ้นเลยโอเคครับไป let's go ตอนนี้ 6:45 นะครับ ว้าเส้น32เป็นเส้นที่ชอบมากเพราะว่ามันกว้าง เลนมันเยอะมากมันกว้างมากนะครับก็เลยแบบรู้สึกแบบเอ้ยโอเคเลย น่าจะเมื่อกี้เห็นป้ายหลุดมาจากชัยนาทแล้ว อากาศคือประมาณแบบ20ต้นๆ20ต้นๆได้นะครับ หนาวมากจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์แล้ว แพงเพชรตากพิจิตรพิษณุโลกชิดซ้ายนะครับซึ่งเราจะไปทางนี้นะครับเส้น122ตรงนี้แหละ ไปทางกำแพงเพชรตากพิษณุโลกนะครับไปทางพิษณุโลก นี่ฮะ พิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลก ไปครับยาวๆครับยาวๆ
ตอนนี้นะครับเราก็มาแวะอยู่แถวปั๊มบางจากตรงแถวพิจิตร นะครับ อีกประมาณ 60 กิโลจะ ถึง พิษณุโลกนะครับ แล้วก็พักกันก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 7 โมง 55 นาทีใช่เหรอ ทำไมมันเร็วจังใช่ 7 โมง 55 นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะมุ่งหน้ากันต่อละ พอดีแวะเติมน้ำมันถังที่2มาได้มาอีก 10 ลิตรนะฮะ ก็ 310 บาท โอเคครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปกันต่อ เลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวแวะหาข้าวกิน โอเค let's go ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันที่ปั๊มน้ำมันเนาะ ปั๊มน้ำมันปตท.นะ แวะก่อนเข้าพะเยาและก่อนจะเข้าพะเยาอีกประมาณสักไม่น่าจะเกิน100โลครับ ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงครึ่งนะฮะ ตามแผนที่วางไว้น่าจะถึงประมาณ4โมง แต่ว่ารถมันไม่ค่อยติดแล้วเราก็ขับทำความเร็วได้ปกติ นะครับ ก็ เป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ประสบการณ์เป็นประสบการณ์ครั้งแรก ประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองมันฟินมาก มันฟินมากครับ เมื่อยถามว่าเมื่อยไหมเมื่อยมาก แต่เมื่อยแป๊บเดียวครับ เมื่อยแค่ตูดนะ <laughs> ต้องแบบเปลี่ยนท่าบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง อากาศตอนนี้ก็เย็นเนาะ ยังไม่มีเหงื่อเลย
ใช่
นี่ก็จะบ่ายโมงแล้วนะยังไม่มีเหงื่อสักเม็ดเลยนะฮะ นี่แสดงว่าอากาศค่อนข้างเย็นมาก เราก็เลยพักรถกันก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็พักคนด้วยนะฮะ แวะซื้ออะไรกินใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวครับผม แล้วเจอกันนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อนๆครับผมหลังจากที่เราผ่านมหาลัยพะเยานะครับ เข้าสู่พะเยาแล้วเราก็ไป กวานพะเยามานะครับ ซึ่งมันเป็นด้านหลังเนาะ โอเคครับ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ่ายมุมนี้ก็ได้ก็สวยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปกันแป๊บนึง ครับ แล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับ อีกประมาณ เกือบ1ชั่วโมงนะครับจากพะเยานะครับ เข้าสู่จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็เข้าสู่อำเภอพาน จากที่กวานพะเยามาเนี่ยก็ประมาณน่าจะสัก ขับมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ อีก5กิโลก็จะถึงบ้านภรรยาแล้วนะครับ ตอนนี้4โมงตรงพอดีเป๊ะเลยนะครับ ออกจากบ้านมาน้ำมันมี2ขีดนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็มี2ขีด แสดงว่า เราเติมน้ำมันมา3ครั้งนะครับ ออกจากบ้านมาเราก็เติมเต็มถังมา360แล้วเราก็มาเติมอีก2ที่นะครับ310 บาททั้ง2ครั้งเลยนะครับ ใช้ไฟทั้งหมด31 ลิตร ระยะทางก็ 778 ก็ประมาณ 780 โลนะครับทริปนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจตั้งแต่ออกจากบ้านเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราอ่ะ อยากจะชนะใจตัวเองให้ได้อะครับ ว่าเราแบบเฮ้ยเราทำได้เราทำได้นะ เราเอาจริงๆผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะขับกลับมาบ้านได้นะทุกทีเราขับแต่รถยนต์นะเนาะ แต่สุดท้ายเราก็ทำ สำเร็จแล้ว อันนี้คือแค่ day 1นะครับ เดี๋ยวเจอกัน day 2แล้วกันนะ อีก 1 กิโลเมตรนะครับ อีก 1 นาทีนะครับ 900 เมตรจะถึงบ้านแล้วถ้างั้น เราก็ขอจบทริปไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับพี่บะพาแว้นกรุงเทพ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน แล้วเจอกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย